ฮัลโหลสบายดีหมู่เพื่อนมื้อนี้มาอยู่กันที่เกม Blue Archive อีกแล้วเนาะห่างหายไปนานกับเกมนี้ ในที่สุดตัวละครที่รอคอยก็คือ Hatsune Miku เอ้ยมิกุก็มาแล้วมิโกะก็มาว่ะ ในสุดน้องก็มานั่นเองเนาะนักเรียนของเฮา Sensei อย่างเฮาสิ พลาดบ่ได้เลยตัวละครนี้ น่าฮักสิตาย ทุกคนว่าไหนๆ ฮู้จักอยู่บ่มิกุน่าจะฮู้จักกันแหละเนาะ เพลงออกจากรังวัสเนะ ใครที่เติบโตมากับเพลงของน้องนี่คือแบบ ก็สเลย นี่น่ารักมากมาอยู่ในโรงเรียนนี่โคตรสุด Hatsune Miku เป็น special เนาะเป็น DPS Support สาย heal หั่นแหละบ่ต้องว่า DPS ซะเพิ่มคีย์ให้หมู่ พื้นผู้สาย healer โอ้ my god ชื่อว่า น่ารักอยู่เด้กับโต๊ะ Sensei คนนี้อีกแล้ว รอมานานเนาะแล้วก็ยังอีกซีดองเพชรใต้สมมิสุกุ มูซึกิสตี้ไอ สุดปีใหม่เนาะสุดเจแปนนั่นแหละ บ่ต้องเอาอย่างหลายเนาะเบิ่งพาม เฮามี 1,000 เอ้ย 16,800 เพชรเนาะน่าจะสุ่มได้ประมาณ 5-6 โลนี่แหละเนาะหวังว่าน้องสิมาไวเนาะ 5-6 โลบ้ายังเป็น10 โลที่ประมาณ10 กว่าๆนี่แหละ 13 14 เนาะ ประมาณนั้นเขาออกว่ากะเก็บเพชรไปสุ่มมุสุกิเนาะ สุดปีใหม่ ชุดอย่างก็ เขาเอิ้นว่าหยังว่า ลืมเดี๋ยวแปลรูปให้เนาะ สุดกิโมโนะสุดกิโมโนะนั่นแหละเนาะปีใหม่ ว่าหยังหลายบ่ต้องว่าหยังหลายเนาะลุยโลดวิทเปิดประเดิม โอ้ฟ้าอลอดตัดๆเลย มีแตกบ่เนาะ บ่ได้เข้าหลินด้นกันแน่นี่แหละ ชึบ บ่แตกเนาะ บ่ว่าตรงใจบ่หนึ่งตอนหับโดยการหนึ่งทองอีก
ご主人様と一緒に
ก็ขามเลยเนาะ
楽しい一日を始めちゃおう。
เดี๋ยวเขาปิด อันนี้ก่อนซะ โอเคบ่อยมัน บ่อยากให้มันเห็นปุ่มเนาะแป๊บนึงนะ ชึบ โอเค มาแล้วเนาะ โลกทำอิฐกะเปิดประเดิมเนาะก็คือ2ทองดีกว่า1ทองแต่กะเกลืออยู่ดี บ่ต้องว่าหยังหลาย ปึ๊บปึ๊บเผลอโลที่2เอาผมไปครับ น้องเอาสีม่วงมา สีม่วง อ๋อฮะ รูปกาดาว แต้มแบบขี้เกียจ ชึบบ่ว่ะ บ่ได้นะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ตัวเก่าเลยเหมือนเดจาวูนะไดกบู อาซึนามาตอนนับ ดับเบิล เกลือ ผ่านไปแล้ว2โลเนาะก็ยังบ่เห็นวีแวว เกลือทงเกลือสีม่วงนั่นเองเนาะ <laughs> น้องมักเอาธงเกลือมาให้ ขอธงน้ำตาลดู เนาะโลนี่ขอธงน้ำตาลดู จบไปไว้นี่ก็คือแบบโมเมนต์ซ่องนิกานั่นเองว่าซั่น ชึบเดี๋ยวว่าแล้ว เพียง เอาธงน้ำตาลดูไปเอาธงเครือ ชึบบ่มีวีแวว
説明や解説が必要なら
คิดว่าซึนะสิมาแบบ 3ติดเนาะ
私に任せてく。試練が怖いとき、
มาเร็วไปเร็วหอบนี่
苦難に負けそうなとき、
มาเร็วไปเร็วว่ะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
ใช้ได้น้องอยู่บ่ฮาซึเนะมิกุ เอามาอยู่ ในทีมคือสิแบบ ทีม2น่าจะ easy เรื่องลงดันเนาะกับเคลียร์เว็บ เคลียร์เนื้อเรื่อง ก็โอเคเลยทุกไปได้ทุกสถานบันเนาะ โลดิสติลุย อะไรมันแปลกๆนะนี่ ว้าวสิเกลือ โอ้โห โอ้ my god
浦和花子です。
โอ้ my โอ้ย งามน่ารักอยู่แบบนี้
これからいろいろとよろしくお願いしますね。
อเมริกามาสนะโอ้ยเลย
それ
What?
はいろいろと。
ผ่านไปแล้ว4มมีวีแวว ขอทบม่วงไงรุ่นเนี่ยได้บอกว่า นี่แหละอยากได้น้องคนนี้แหละใส่สุดกิโมโนเนาะ ตัวไวฟรุตของ Sensei และ ไวฟูของทุกคน ของหมู่เพื่อนน่ะตัวใดเนาะสามารถเม่นได้ที่สามารถบอก ตัวไวฟูของหมู่เพื่อนนั่นเป็นตัวใดเนาะผักคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ แต่ของ ซองเฮานี่ก็คือมุสกินั่นเองชิปโลที่5บ่มีเลย ฮึ บ่มีแตกม่วงเลยโอ้หอมนี่หาทองว่ะ นี่ตัวไวผู
ついに登場。
มาแล้ว
さあ、これから楽しく遊ぼう。
อุ้ยตัวใหม่ตัวยังนี่ ในน้องตัวนี้คนใหม่เนาะ โอเคฮะ แล้วที่หาผ่านไปแล้ว แห้งบไดลิดโดนกระจายดำเถอะเดเนาะ เฮือ
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
บาเซลการันตีเลย บ่ได้ มิกูผู้น่ารัก มาอยู่ในทีมพี่เถิดน้อง สุดออมเดือดตู จัดค้างไปแล้ว โลที่7หรือเปล่าลุย ขอลุงม่วงเถอะ ลุงม่วงเถอะ yes ม่วงมาแล้ว ขอมิโก้มิโก้ น้องมิกุฮัสเนมิกุพีซ นี่ เคอีฮู ไปอยาก มิกุเถอะมิกุเถอะมาสุดท้ายโอ้ my god
怪我をされた方はいらっしゃいます。小さいからってなめない。
ทำรัวๆจ้าขับรัวๆจ้า
ごきげんよ
อยากกดสคริปต์อยู่แต่มันบอรุ่นอุ้ยตัวใหม่เลยเอ้า เข้าพดกดรัวๆไป
う。ご主人様と一緒に。
นี่
正義実現委員会
มิกุ ถัดไปอีกคอมิกุ มิกุเถอะนะ
先生の指示をお待ちしており
จะได้จบเก็บเพชรไว้เถอะของร้อง 1 2 3แม่นบ่ โอ้ย ตกเลด
せっかくの休日だったのに。まあ、先生の呼び出しなら仕方ないの。
น้องหนู เฮ้ย เฮ้ยดับเบิล ความนี้มิโก้ขอ ร้องละเฮ้ยผิด รุดเลทแล้วขอมี ชึบ มาเลยบอ มาขอมาเถอะ
試練が怖い時、
1
ゲヘナ学園給食に
2
ごきげんよう。
3มาเถอะ เมนบอ โอ้ my god
任せてください。
อารู้บ่เห็นยังโอ้ my god รุดเลทรัวๆเลย
ついに登場。さあ、これから楽しく遊ぼ先生。
คือ สำแล้วเกมเป็นเกมติดเกลือ บ่ได้การันตีดอกเผ็ดบ่พอสำนี้นี่ น่าจะได้ไปฟาร์มเพิ่มนี่ บ่ว่ามีกูใจเดือดใจดำเนาะ ขอยฮู้ว่ามิกูท่าน น่ารักและเป็นคนดีมาเร็วห้องนี้แหละขอ มากับบาท ใจดำกว่ามิกูกับน้องเพื่อให้ทงเกลือนี่แหละ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
สมได้อีกหาได้นี่อีกหาโล เราต้องมีหวังต้องมีหวัง เลิกกันเถอะ ท้อแท้มากน่าจะบ่มีเพจไปสุ่มชิซุกุมุสกิ
試練が怖い時、
มุสกิ
苦難に負けそうな時、
โอปานาวัตโตอวย
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
จำ สื่อลูกศิษย์ตัวเองยังบ่ได้ สำคัญแหละมีกูจึงบ่มาหา เฮ้ย ท้อแท้มากเอา มิกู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  โอ้โห โอเคโอเคเราเลิกกันเถอะ นะจะประเดี๋ยวมาออนยาวๆจนกว่า ตู้น้องสิมาเนาะโอ้มีไฟแล้วแหละค่ะเหตุขนาดนี้
ゲヘナ学園
ไฟหมดแล้ว
給食部のジュリと言います。
อะ
お腹が空いたら
สูบแบบมันต้องใช้สูตร
いつでも私に言ってくださいね。
ต่อยาวๆเลย เป็นการแบบใจแตกไปแล้ว น้องไม่ง้อเลย Sensei คนนี้ ใจแตกไปแล้ววีมาง้อน้องง้อแล้ว น้องง้อแล้ว เสียประตูก็ไม่ได้เลยขอ เหลือ2,200เอ้ย2,400ก็ดีใจเลยนะขันมิกูมา ทุกคนว่าตอนนี้มิกูมาบ่ ขันมากะ สิดีใจแค่นั้นแหละเฮ้ย เอา แรปเอาไปก่อน เฮ้ย
私、
ทุกคนว่าขามดีบ่
説明や解説が必要なら
สคริปต์เลยบ่
私に任せてください。
ลองสคริปต์เนาะห้องนี้ 1 2 3มิกุ โอ้
ウイルス対策委員会
ซิ
2年生、
โลโกมาทำไม
末狼白子。よろしく。
ฮ่า เอาให้เบิดเลย ขับบ่ได้กะเดี๋ยวไปฟาร์ม ให้มันครบการันตีก็ได้โอ้ my god ไม่ได้ สิใส่ energy เพื่อ ชึบ บอกออกมาว่า เฮ้ยเหลือโลสุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์โลสุดท้ายสิมีบ่
かもです。はじめまして。
เกมนี้โลปาฏิหาริย์โลสุดท้ายน่าจะ บ่เกิดขึ้นนำเฮา น่าจะ บ่เกิดขึ้นกับซ่อง Nika แล้วเกมนี้โลสุดท้ายโอ้เขาสุ่มได้แค่14โลเนาะ นะโลสุดท้ายมาบ่มากกะ มิกูกะใจดำตับๆนั่นแหละ ถึงจะหาหน้าหักแต่คือเขา ความใจดำกะเบอร์100พูนโอ้ my god เอาที่สบายใจจ้า นะ เอาให้เบิดไป
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
โอ้ my god ยังมีหวังเม็ดสุดท้าย เม็ดปาฏิหาริย์จงมา จงเชื่อมั่นในมิกุ ลุย <laughs> จบแล้ว จบแล้ว
本の中の物語のように、私たちの物語が始まります。
เอาละเนาะถือว่า บ่ประสบผลสำเร็จเนาะ EP นี้ถือว่าเกลือนั่นเอง น้องบ่มาหาซ้ำแต่ เฮาสิไปเก็บการันตีหลัง คลิปนี้แหละเนาะ คือว่า ฝากไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเด้อ เพราะว่ารอบหน้าเฮาสิบ่เกลือนี่เนาะขอขอบใจ แล้วเจอกัน บาย
Be crazy for me, make me shine on you. You gotta see me when you hear my music. I'll be there for you, no matter where you go. How do you see me from your point of view? I see your heart.